เอานะ ถอยไกลก่อน ถอยไป
My gosh ทำได้ไงอ่ะ เป็นไร
บาดมือ
<laughs> มีดบาด ใช่ไหม พ่อ หุยเก่งมากเลย ทำได้อย่างไร
เป่าหน้าแล้วใจเย็น ยังไม่ออกต้องเป่าธรรมดาต้องเป่าแต่เป่าไม่ได้ละ
เอาอะไรให้มันแห้ง
เป่าให้มันพองเอาไปเลยเป่าให้มันพองหนังพอง
หายเย็น เออ เอา
จะได้ออกง่ายอันนี้มัน
ขาด
เย็นใจเย็นขาดแบบน้ำ อะไรไก่เป็ดมันเป็ดมันแช่เย็นนานมาแล้ว
มันไม่ทำตั้งแต่วันนั้นยังไม่ว่างใช่ไหม มันเป็นอะไรเมือกๆอ่ะทำไมเป็นเมือกๆอ่ะ
นะ
มันเหมือนเมือกๆเลยฮะ
ที่ไหนแล้ว ที่ไหน
เนี่ยมันเป็นฟองๆอ่ะ
มันนะ
ฮะ
มัน
อ๋อ ไปตัดเสียงออกได้ ดัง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  แบบนี้เลยเหรอตรงหัวดัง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  อุ้ยไข่เหรอ
ข้าวโพด
เอ้ามันกินข้าวโพดเข้าไปเหรอ
เนี่ย
ฮะ
ใช่
เป็ดเหรอเป็ดกินข้าวโพด นะไม่นึกว่าไข่มัน
อีกโพดเออ
อีกแล้ว
มันตกยากเลย น้ำมันเนี่ยยาก
ต้องมีขมๆหนังมันน้อย
น้ำมันน้อย น้ำน้ำน้ำนี่ ภาพยนตร์น้อยเลย จะภาพยนตร์
ไม่รู้จัก หนังไหมก็ภาพยนตร์ภาพยนตร์ เอาเนื้อออกมาด้วยเหรอ ตรงนั้นนี่ไง
กระดูกตรงนี้จะออกยากนะ
ทำไม
กระดูกนี่นะกระดูก
กระดูก
กระดูกตรงนี้
หั่นตูดออกแล้วก็สับ เอาไม่สับหรอไม่สับ ไก่มากินกับเป็ดกินกับผม ขำ มันต้องอยู่ในลำคอไม่ใช่เหรอแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ฮะทำไมมันอยู่ตรงนั้น จริงๆต้องอยู่ในคอไม่ใช่เหรอ ตรงนี้มันจะเอาออกยากใช่ไหม
ไม่ได้เป็ดตั้งนานแล้วเป็ดเป็ดเก่าเป็ดใหม่มันออกง่ายเป็ดใหม่ออกง่าย
ไปซื้อมาแล้วก็ทำเลยนะ
มันเก่า ต้นเก่า เก่า
เอาคอมาทิ้ง ทำอะไรอ่ะ
ขี้อยู่ตรงนี้
ฮะ
ต้องขี้ออกตรงนี้
ไหนขี้
นี่ขี้
ไหน
นี่ตรงนี้ที่คาวเขาเรียกว่านี่ตรงนั้นที่สะสมของคาวเนี่ย นี่เป็นไขมันที่คาวมากถ้าไม่ออกตรงนี้กินไม่ได้
ใช่เหรอ ก็ทิ้งไปเลย ตูดมันอะ
กินไม่ได้เสียดาย
ที่เหลืองๆใช่ไหม
อืม
มันคือขี้เหรอ
อืม ออกมา
ทิ้งไปเลยไม่ต้องกินหรอก
มาแค่นี้พอ